ให้หนูช่วยไหมคะ โอเคลูก ไป ทำไมถึงทิ้งไม่เป็นที่แบบนี้
แหมดูทำตัวเป็นคนดีจริงๆเลย
อยากทักไหม
เอาเลยไหม ทำตัวเป็นคนดีมากเนาะ เก็บสิ ฝากด้วยนะ เก็บให้ด้วย
นี่พวกเธอ ทำไมพวกเธอกินแล้วไม่รู้จักทิ้งถังขยะแบบนี้ พวกเธอไม่มีจิตสำนึกเลยนะ ทำไมพวกเธอไม่รู้จักช่วยเพื่อนบ้าง
หนูขอโทษค่ะครูหนูผิดไปแล้ว หนูจะไม่ทำแบบนี้อีกค่ะเดี๋ยวหนูเก็บค่ะ ขอโทษค่ะ เธอเดี๋ยวเราช่วย เธอเราขอโทษนะที่เราเคยว่าให้เธอตอนนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรเราไม่โกรธเธอหรอก
งั้นเรากลับมาเป็นเพื่อนกันนะ
โอเค
ทำความดีด้วย